มันข้างในมันกัดข้างในเลย
อุ้ย
มันไม่จับ
อย่าสะบัดสิ
มันจะมาถ่ายกินของแม่มึงเบิ่งเด้อความห่วงของมันน่ะ
บ่ยากมันยากแต่ว่ากับเจ้า
ฮ่าว้าย
นักพากย์คนใหม่
เออ
เหี้ยมันเหม็น
เหม็นปากพร
เหม็นปาก
พรปากเหม็นน่ะ
แล้วถ้าคนเสียความมั่นใจ
โอ้โห สลบเลย จะมาถ่ายทำไม นู่นมันอยู่นู่น
เอาเลยก็ได้มา <laughs> นักพากย์อะพากย์คืออะไรวะ
บาสมันอยู่นู่น
เดี๋ยว
เอานี่ไงผมเล็ง
เดี๋ยวสลบแล้ว
พากย์ข้าวสากให้ดูหน่อย
โอ้ไม่ได้ค่ะ อันนี้คอแตก
พากย์ข้าวสากให้ดูหน่อยเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวกลัวถ้าเห็นกลัวกลัวเห็นหน้าพี่เดี๋ยวถ่ายมันก็ได้
คอแตก คอจะแตก
นี่ไง
เอาเสียงไหนดีวะ
เสียง เสียงไทยคุณล้าง
เสียงเสียงแบงค์ไม่ได้อะ
เสียงไทยคุณ
ข้าวสวยก็ได้เอาข้าวสวย
อย่ามาท่าอย่างเดี๋ยวนี้บาสนี่นี่แม่กินข้าวอยู่
เอ้ยเวลามันเดินเสลดมันอยากเห็นหน้าไม่ได้เนาะ
บอกไม่เจ็บคอ
เฮ้ย
บาสถ่ายผมหน่อยบาสบาสถ่ายผมหน่อยผมเหม็นปากพร
เตรียม อ่ะ
ผมเป็นลมเลยเมื่อกี้ เสียสติอยาทำแค่วองยามาจับ อย่ามาจับหรือสวบสักทีเลย บาสอย่าทำก็คือโดนกลิ่นปากพรลุกไม่ได้เลย
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ไม่
มานี่เร็ว
อย่ากำลังเสียสติอยู่
มานี่เร็ว บักบ้า
ไม่ได้บ้า บาสนั่นแหละบ้า
อะไรหรอ อะไรเหรอ
อย่า อย่ามากวน อย่ามาถ่าย อย่ามาถ่ายเมากินปากอยู่บ้า
ไปจุ่มมันใหม่ดูล่ะ
ดูไหม
อันนี้เห็นบ่มันเตรียมมันเตรียมหอมแก้มแล้ว
อ่า ฮ่าเออ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดอย่างเลยเป็นลมละ
ได้
ขอมือหน่อย
แค่ลมหายใจเอออย่า
เป็นได
อ่า
ไป
อย่ามาเฮ็ดกูนะบักฮานี่อย่ากูกินข้าวอยู่
ขอมือหน่อย
อันนี้ก็ขอแต่มือ
ขอมือ
จะโดนแม่สวบก็เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ขอมือหน่อยเร็ว
อย่า แม่จะสวบเห็นไหม
เห็นบ่
เอามาดีนะนะบักฮานี่ อะไร
ได้มาแล้วนะ
อย่ามาทายดิหีเนี่ย
อ๋อสวยกินหมดแล้ว เอาเอาเอาของอีสาก
ห่วย แต่คนมันอ้าวอ้าย
นี่มึงอ่ะอ้วนอ่ะกินซ้ำนี่ล่ะ
รายการเลยกิน
<laughs> มากันยกมือไปไปเอาขอมือแล้ว
ยายกระสวบมันอยู่บักฮานี่อยาเฮ็ดห่วย
เราเอาไปเตะเอง
บ่กินบัดนี้ อิหยังนี่
ใครทำไม่รู้
เอ ไม่รู้ไอ
อ๋อมันโดนเมจิกเมื่อวานของผมนี่แหละ
ใครทำไม่รู้
อัน
ฉันนึกว่ามีเลือด
ตอน ไม่ตอนไอ้ผมมันอิหยังก็วะ
แพ็คของ
เออผมแพ็คของแล้วพี่แบงค์บอกให้เขียนลายเซ็นมันเอามือมากวักเนาะบัดนี้มันไปไปจุ่มถือกันเมจิกผมยายยงว่าอั่นบักข้าวเจ้ากัด
บัต บัตแกล้งผมอ่ะ บัตชอบแกล้งอย่า
อีสวยขนาดรักนะ
อย่ามาถ่ายหน้าบักฮานี่ดิ
อะไรเหรอ อะไรเหรอ นี่ดูหมากินข้าวเนี่ยแหละสวยกินข้าวนะลูกน้องสวยกินหมดแล้วเฮ้ยคนเก่งอะ
มาแล้วมาแล้วถ้าเบิ่งเด้อมันสิมีเหตุการณ์บ่คาดคิดเด้อเกิดขึ้น
เอา บักเติกบัตรเห็นยังบัตรเออทายกูบัตรทายกูเออทายกูดีละบาทดีละบาทไกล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 ๆอีกูมันทีหนึ่งอยู่แล้ว
อิหยังบักอันนี้ ไปละ
อย่านะ
เห็นไหม
อย่ามาเบิ่งกูได้บักฮานี่
หาเรื่องกันชัดๆ
นี่ นี่เหยียดคิงนิ่งอื้อแม่ลง อย่ามาเบิ่งหน้ากูเด้อ
ก็หนีกันแหน่เอาแม่สู
อย่ามาแนมหน้ากูเด้อหนี้อยู่ซื่อๆบาดอยู่ซื่อๆทายกูบาดอย่าไปทายมันบาดทายกู เออ เนี่ยคนรอกูรอบาดเอ้ยนี่มา
เหนียว
ไปไกลๆ
เอาเอากินข้าวกินข้าว
อย่า บาสอย่าทำอย่างนั้น ไม่เอาบา
ข้าวมื้อหน่อย
สบาสเอาไปเลย บาสเอากลับคืนมา.